วันนี้นะครับผมจะต้องชนะใจตัวเองให้ได้เลยนะฮะผมจะไปกันที่ค่ายฝึกการรบพิเศษแก่งกระจานนะฮะจะไปดูพี่ๆเขาเนี่ยฟัดงูเหมือนฟัดเมียกันเลยนะครับ ยังไม่พอนะฮะ อมหัวงูครับ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กลัวงูมากๆแต่ยิ่งกลัวก็ยิ่งชอบใช่ฮะผมเป็นโรคจิต ผมเป็นโรคจิตมากฮะและสิ่งสำคัญเลยนะฮะก็คือว่าอยากจะมาชนะใจตัวเองด้วยนะครับขอแค่จับงูนิดหน่อย สัมผัสนิดนึงพอใจแล้ว จะได้ชนะความกลัว ของตัวเองด้วย นะครับผมแต่ว่าการเดินทางไปแก่งกระจานในครั้งนี้นะครับผมเองก็มีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยนะฮะนี่เลยครับผมเจ้าสัวข้าวตังหน้าหมูหยองนะครับที่จะอยู่กับผมนะฮะตลอดทางเลยนะครับนี่เลยโอ้โห <laughs> คาดเบลต์เรียบร้อยเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนนี่ เจ้าสัวข้าวตังหน้าหมูหยองนะครับแล้วก็ยังมีข้าวตังหน้าหมูหยองพริกเผาด้วยนะครับนี่เพื่อนร่วมเดินทางกับผมในวันนี้นะครับนี่ เรามาอิ่มรองท้องกันดีกว่านะครับ กรอบอร่อยครับ โอเค มาชนะความกลัวให้ได้ครับไป
กลัวขึ้นไม่เอาเราจะให้ค่อยๆ
วันนี้ต้องการให้พี่ตั๊กเนี่ย มาสัมผัสงูโดยแท้
ครับ
ไม่ใช่มาหวาดระแวงไม่มากลัวกันไม่แกล้งนะครับผมไม่แกล้ง
โอเคฮะ ได้ฮะ
นะ
นี่คืองูจงอาง
ใช่ครับค้าง
ครับ
ที่เพิ่งไปจับได้มาเมื่อวานนี้เอง
เหลืองๆครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย
ไม่
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย
เรียนเชิญเลยครับคุณครู
ครับผม
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ว้า
อ้วน อ้วนมาก
ไอ
ไอ้หนูอ้วนมากลูก
อุ้ย
โอ้
มีเสียงด้วย
กลายเป็น
ทักทายด้วยเห็นไหมครับ
ครับ
นี่เขาทักทายพี่ตั๊กโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยเสียงเนี่ย
อุ้ย
พี่ตั๊กพร้อมไหมครับ
บอกว่าอยากจะให้ทำแผลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ดีแหละตัวนี้เขาโดนจับมาแบบ
อยากเห็นฮะ
รุนแรง
เขาโดนบ่วงคล้องมา
มันก็จะมีบาดแผล
แล้วก็มีบาดแผลอยู่ครับเนี่ย
โอเคฮะ
อยู่เฉยๆครับนิ่งไว้นิ่งไว้ตั้งนิ่งไว้
นี่คืองูนะฮะที่เพิ่งจะไปจับมานะครับผม
ตั้งเชื่อผม
ตัวผู้ด้วยหนูมาลุกมา
ตัวผู้ด้วยโอเค
โอ๊ยไม่ได้
อย่าวิ่ง
ไม่ได้โอ๊ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งตั้งอย่าวิ่ง
ไม่ได้
ไม่
ผมไม่ได้จริงๆ
ดูผมดิผมอยู่เฉยๆเห็นไหมเนี่ย
สนุก สนุก
มา
กลัว กลัวแต่ผมก็ชอบ
นี่ มา นี่
โอ้ย
มีสายเข้าตั๊กอยู่เฉยครับตั๊ก
อุ้ย
<laughs> นี่ผมเลยไม่ได้เห็นช็อตจับเลย
นี่ครับแผลที่เป็นแบบนี้
โอ้ย
ซึ่งปล่อยไว้เนี่ยมันจะเน่าปกติเกล็ดจะดำๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เห็นไหมออก
ตรงเนี้ยคือเกล็ดเขาหลุดไปแล้ว มันจะเป็นแผลแล้ว
แดง
ครับครับ
ครับโอเคนะ
โอ้ย
ๆ
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะ
เตรียมอุปกรณ์ทำแผลหน่อยนะ
ที่ผมนะฮะจะได้เห็นการทำแผงงูแล้วนะครับผม
ทำแผลเลยนะเดี๋ยวจะได้
อ่า
ซึ่งก็คือจะเป็นงูจงอางนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการทำแผงงูจงอางจะทำกันยังไงนะครับผม
เดี๋ยวทำแผล อยู่นิ่งๆ
ก็ล้างแผลด้วยน้ำเกลือก่อน
ฉีดหน่อยตึงฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
น้ำเกลือ ฆ่าเชื้อเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ
ครับผม
คือผมเองก็ถ่ายอยู่นะฮะ
อือฮึอือฮึ
ฝั่งนี้ก็งูก็เลื้อยมาหาผมนะครับโธ่พี่ฮะพี่ฮะฝากจับเลยครับผมพี่ฮะ ผมจะไม่ได้คอนเทนต์จริงๆพี่
เดี๋ยว
ผมจะไม่ได้คอนเทนต์นะพี่โธ่พี่
เอาลงไปก่อนเอาลงไปก่อน
ยาผงตัวนี้ทำให้แผลแห้งนะแห้งแล้วก็ตกสะเก็ด เลยครับ
โอ้ยเลย
โอ้ยอุ้ยลมแรง นี่ครับเราทำแผลเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูอีก ประมาณ3 วัน ถ้าแผลเขาแห้งก็โอเคครับเราก็จะใส่ยาอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดแผลเขายังสดยังชื้นยังแฉะอยู่เราก็จะต้องล้างต่อ
ครับผม
แล้วใส่ยาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหาย
ครับ ผมอยากจะเห็นวิธีการ อาบน้ำให้กับงูครับ
โอเค
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่าจะต้องเอาตัวใหญ่แล้วจะได้เห็นชัดเจนว่ามันต้องอาบยังไงใช่ไหมครับ
ครับ อาบน้ำงูฮะ
เมื่อกี้เรานั่งข้างๆแล้วแต่คุณตั๊กไม่เห็น
โอ้ย ไม่คือสงสัยแค่ว่าผมเองก็นั่งอยู่ตรงนี้
ครับผม
งูจงอางจะพุ่งมาหาผม
อ่าฮะ
ผมก็วิ่งออกไปทางนี้
ครับ
หนีเสือปะงูหลาม
<laughs> หนีจงอางปากงูหลามอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้เขาใจดี
ครับ
เขาชื่อนำโชคใจดีมากใจดีมากเนี่ยดูดิครับเนี่ยเขาไม่ยุ่งเลยเนี่ยนิ่งกิ๊บไม่ลองสัมผัสนิดนึงเหรอ
สัมผัสสักหน่อยก่อน
เดี๋ยวนะ
นี่เต็มเลยนี่
หลาม ผม
ครับ
แล้วมันจะพุ่งกลับอะฮะเดี๋ยว
ไม่เขาเชื่องเขาเชื่อง
แล้วเรา ค่อยๆจับเขาค่อยๆลูบเลย
อืม ครับผมครับครับครับ
จับแบบนี้ แบบนี้ครับลูบอย่างเงี้ยครับ
เต็มมือได้เลยนี่ไม่ต้องกลัวเต็มไม้เต็มมือ
ครับ โอเคฮะ
อย่างนี้เลยครับ
โอเคฮะ
อ่า
โอ
ต้อง
โอเคโอเค
ไปลงไปอีกนิดนึงลงไปอีกนิดนึงนั่นลงไป
โอเค โอเค
ลูบได้ลูบได้
โอเคโอเคคุณครูโอเค
เห็นไหมครับเป็นไงครับเขาไม่ได้ขยักขยงนะ
โอเค ครับครับ
เย็นออก
ป่ายังลื่นกว่าใช่ไหมครับแต่เนี้ยเขาอาบน้ำ
สะอาด
อืม
เช้าเย็น
สะอ้าน
ครับ
สะอาดมาก
อืม
ทำให้เขาผ่อนคลายหน่อยนะ
อ่าฮะครับครับ
นี่มีวิธีทำแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้พี่ตั๊กทำให้เขาผ่อนคลายหนูผ่อนคลายหน่อย
ครับคุณครู อ๋อนวดเหรอฮะ
ผ่อนคลาย
ปกติจะมีคนแต่มานวดผมอะฮะ
เราต้องมานวดงู
เราต้องหัดดูแลซึ่งกันและกันไง
ใช่ฮะ
ถือว่าดีเลยอ่ะ
ถือว่าผ่านแล้วนะโอเคเอาไม่ดีกว่าครับผมไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อุ้มไหมจะอุ้มไหม เหรอ นึกว่ามันจะอุ้มอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเอาไปอาบน้ำกัน
โอเค อย่างน้อยก็ ดีใจที่ว่าสามารถจะสัมผัสงูได้นิดหน่อยแล้วกัน
ได้แล้ว
นะครับผมนะครับ
เดี๋ยวช่วยอุ้มหน่อยดิ
โอ้ย
แค่เย็น
ไม่ได้อ่ะพี่ ไม่ได้จริงๆครับ
ใจเย็นครับเดี๋ยวให้ทำใจแป๊บนึง
จึ๊บ กองเชียร์เพียบตอนนี้
โอ้ของเชียร์บานเลย
ช้อนเลยช้อนเลยเอาไปเอาไป
โอ๊ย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 
จับไว้เลยจับไว้เลยจับไว้เลย
สองมือสองมือ
โอ๊ย
อีก
เฮ้ย
แจ๋วหมุนเลยหมุน
ยอด อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
โอเคโอเค โอเค
หมุนโอ้ช่วยยก
โอเค
โอเค
เลยนะหนัก
โอเค
โอเค
นะ
โอเค
โอเคมาเรื่อยๆมาเรื่อย
โอเค โอเค
โอ้เจ๋วสุดยอด
ๆมา
โอเค
เอาลงน้ำเลยลงน้ำเลย
โอเค
ลงน้ำเลยใช่ไหม
โอเคฮะ
เอาเลยเลยลงน้ำเลยลงน้ำเลย
โอ้โห
โอ้โหปล่อยซะแล้ว
ปล่อยน้ำบานเลย
ขอบพระคุณจริงๆครับเพราะว่านี่มัน
ครับผม
ถือได้ว่าที่สุดในชีวิตแล้วนะเพราะว่าที่ผมได้มาจับงูแบบนานมากๆเลย ขอบคุณจริงๆครับ
ฮะเชิญฮะ
ไหนลงน้ำไป
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันข้างๆอ่างชอบไหมฮะอ่างเนี่ย
มันคนละอ่างไหม
นี่ใครเป็นคนบอกมาครับ
คิด เห็นเขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
กิตติศัพท์ของหนูนี่โด่งดังจริงๆนะครับเนี่ย
ของเรา ของเราสู่กันฟังมาโอเคลองดูฮะลองดูลองจับ
ครับครับ
ตัวครับถูตัวได้
เนี่ยคือ
ก็ไม่มีอะไร
พอมาได้จับมาเมื่อกี้เนี่ย มันเริ่มจะหายกลัวแล้ว
เริ่มชิน ครับ
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ใช่เห็นไหมครับ
มันสามารถที่จะเริ่มจะไปจับใหม่ได้แล้วอ่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรมเราไปแล้วตอนนี้
ครับ
ยิ่งจับบ่อยที่บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าก็กลายเป็นความเคยชินทีนี้ก็ไม่กลัวแล้วครับความกลัวก็จะหายไปความขยะแขยงก็จะหายไป
ใช่สมัยก่อนนะฮะโอ้โหยากจริงๆนะฮะ
ครับ
จะหนีเที่ยวเนี่ยเราเองก็ไม่กล้าไงฮะ
อ๋อ
บ่อยๆแล้วเฮ้ยมันชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชิน
มันชิน
เริ่มชิน เคยถูกจับได้บ้างไหม ประจำ
ประจำครับผมเห็นคลิปใน TikTok นะฮะจ่าจักรว่าฮะที่
จงอางใช่ไหม
จูบงู
อ๋อนี่ถ้าจูบงูต้องคนนี้
อ๋อ
กัปตันสเน็กนี่คนนี้
ฟัดกับงูจงอางเนี่ยอยากเห็นจริงๆครับ
อยากเห็นจะจัดให้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ เป็น
งูจงอาง ชื่อว่าชิโร่งูจงอางใจดีนี่นอนอยู่ในนี่เลยบ้านเขา
ใจดีด้วยนะฮะ
ใจดีมากต้องบอกว่าใจดีมากมากมากพร้อมแล้วมาดูกันเลยชิโร่ลูกชาย เอาเขาเร็ว
ยาวกี่เมตรนะตัวนี้
จะได้จูบได้
4.50 เมตร
4.50 เมตรนะครับ
ครับ
ครับ
และตอนนี้นะฮะอยากจะเห็นการฟัดกับงูจงอางฮะ
อืม
จูบปากกอด
เอาเหรอ
รัดเป็นแบบเมียหลวงอะ
โอ้โห วากหน่อย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงนี่แล้วเนาะ
มาลุกมา
เน้นย้ำว่าอันนี้จงอางนะให้จูบจงอางให้ดูใช่ไหม
โอ้โห อุ้ย อุ้ย
<laughs>
นี่มันของปลอมไหมครับเนี่ย
ของปลอม ผมก็ว่าน่าจะของปลอมนะ
นะฮะ
ตอนนี้ฐานเริ่ม
ฐานเริ่มอ่อน
จะโลแล้ว โลแบตเตอรี่แล้ว
มีพิษอยู่ไหมครับผมตอนนี้
มีครับ
สงสัยมากๆเลยครับว่า
สงสัยว่า
ทำไมถึงไม่ดุอะฮะ สงสัยครับผม
กัปตันงูเนี่ยนะครับเขาละลายพฤติกรรม
ช่วยยก หนัก
นะตัวเนี้ยอยู่ในขั้นที่5แล้ว
หลังเริ่มแด้
มันมีขั้นที่1
ครับ
2 3 4 5มาขั้นที่1ก็คือทำความรู้จักสร้างความคุ้นเคยก็คือ อยู่กับเขาเรียนรู้พฤติกรรมแล้วก็สัมผัสเขาบ่อยๆให้เขาชินกับสัมผัส
ใช่
นะขั้นต้นเป็นประมาณนั้นนะครับพอขั้นที่2ก็คือเมื่อชินกับคนนี้แล้วก็จะสามารถส่งต่อให้กับคนต่อไปได้จับในลักษณะเดียวกัน
ขั้นตอนที่3
สัมผัสเดียวกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคือทำตัวเองให้เป็นธรรมชาติของงูที่เขาอยู่ประจำเขาก็จะคุ้นเคย
ครับ ครับผม เป็นไงฮะ
ถ้าพลาดไปกัดปังคิดว่าตายไหม
ถูกต้องครับ ตายฮะ
คุณหมอบอกว่าตาย
ไม่น่ารอดฮะ
คุณหมอบอกว่าตายแต่จริง
หมอยังบอกเองเลยฮะว่าตายต้องตายสิครับ
ๆอย่างนี้นะงูกัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องตายหรอก
จริง
จริง เพราะว่าโดนมาเยอะ
เอาอันนี้ให้ดูนะ มาก็ให้นี่ไงโดนมาแล้วนี่แค่นี้เต็มที่
ไหนฮะ
นี่
นี่หายไปเลยไหมเนี่ยดูนิ้วสิ
เหมือนงูเลยเห็นไหม
เดี๋ยวนะเห็นไหม
เห็นไหมครับเนี่ยรอย
ครับ
โดนฟ้านออกไป
เนื้อมันหายไป
ครับ
ใช่
อุ้ยนี่หายไปเยอะเลย
โดนขูด
มันเน่า
นะฮะ
ใช่ฟ้านออกหมดเลยเหลือแต่เอ็น
ครับครับ
เขาก็เลยเอาเนื้อตรงนี้กรีดเนื้อตรงนี้เอามาแปะ เพิ่มเนื้อขึ้นมากระดิกได้
ก็เลยจะบอกว่าถ้างูกัดน่ะไม่จำเป็นต้องตายถ้าเรารู้วิธีในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
ที่ถูกวิธีนะครับ
ถูกต้อง อย่างเช่น
ถ้าเกิดว่า
อย่างเช่นงู
งูมากัดอย่างเงี้ยพิษของงูเนี่ยจะอยู่ในร่างกายเราเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง
แล้ว
เราต้องให้งูเนี่ยกัดอีก1ครั้งก็คือจะเป็น4ชั่วโมง
แล้วเรายังไง อ่าฮะ
ถึงจะมีเวลาไปที่โรงพยาบาลได้
โอเคฮะ
อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องป่ะฮะ
ถูกครับ
ผม
ถูกต้องเลยฮะ
สงสัยฮะ
ตายสิครับ <laughs> อันนี้มุกใช่อันนี้มันคือมุกใช่ไหมเนี่ย
ตายเลยฮะ ตายเลยฮะ
โอ้โห
อ๋อ
ซ้ำพิษเข้าไปอีกนะ
เอางั้นเลยนะ
ครับผม
ต่อเวลา
โอเค
ครับผม
ให้ได้ 4 ชั่วโมง
ได้อยู่ได้อยู่ต่อ
ครับครับ
โอเคแน่นอน
โอ้โห
คิดได้ไงวะ
มากเลย
วันนี้
คนเขียนนี่อยู่ยังอยู่ไหม
แก๊กตลกครับผม แก๊กตลกครับ
โอ
ดูเข้ามานะฮะ
เคครับผม
นะครับผม10นิ้วฮะ
ครับ
กราบขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับครับ
แหมวันนี้มีความสุขแล้วก็ประทับใจจริงๆเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันนะฮะที่ผมสามารถจะอยู่กับงูเนี่ยได้นานที่สุดในชีวิตของผมเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็อยากจะขอบคุณที่สร้างความกล้า ให้กับผม
ครับครับ
ขอบพระคุณนะครับผมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับดีครับ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ที่สร้างความกล้าให้กับผมขอบพระคุณครับ ติดตั้งงูที่ขา จับของคอเลยครับ
นี่
โอเคบ๊ายบาย